เมนูที่ทานบ่อยแล้วไม่เบื่อทำทีไรข้าวไม่เคยพอสักที ก็คงจะเป็นเมนูน้ำพริกนี่ละค่ะ วันนี้แม่ฝนจะพาทำเมนูน้ำพริกเห็ดฟางจ้ำกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือว่าจะทานกับข้าวสวยก็ดีนะคะ แล้วก็ได้ผักสดผักลวกเข้ากันมากๆ ว่าแล้วก็ไปลงมือทำกันเลย เริ่มจากนึ่งข้าวเหนียวก่อนนะจ๊ะ แม่ก็จะนำข้าวเหนียวไปแช่น้ำก่อน ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ทีนี้ก็นำมานึ่งด้วยไฟกลาง ถ้าอยากให้ข้าวเหนียวนิ่มๆก็พรมน้ำหน่อยนะคะ แล้วก็นึ่งต่อไปอีกสัก สิบถึงสิบห้า นาที ข้าวเหนียวก็จะสุกแล้วก็นิ่มๆแบบนี้เลยจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเตรียมวัตถุดิบต่างๆดังนี้เลยจ้า แล้วก็ไปลงมือทำกันเลย เริ่มจากนำปลาทูนะคะมาทอด วันนี้แม่ฝนใช้เป็นปลาทูเข่งนะจ๊ะ เวลาทอดก็ทอดด้วยความใจเย็นหน่อย ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลาง พอปลาทูเริ่มเหลืองแบบนี้ก็กลับด้านซะหน่อยนะจ๊ะ ทีนี้ก็ทอดต่อไป กะว่าปลาทูเริ่มเหลืองก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าปลาทูเข่งสุกมาอยู่แล้ว ทีนี้เราก็จะทอดแค่ให้มันหอมขึ้นเฉยๆค่ะ พอได้ปลาทูเสร็จปุ๊บ เราก็จะรอให้ปลาทูเย็นสักหน่อยหนึ่งนะทุกคน แต่ถ้าใจถึงพึ่งได้เหมือนแม่ก็แกะเลยจ้ะ ร้อนๆควันขึ้นแบบนี้เลย แกะเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ปลาทูมีไข่ห้ามทิ้งไข่นะคะ ไข่ปลาทูก็อร่อยมากๆได้แล้วต่อไปก็จะมาหั่นต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่ง ใช้ผักสามสหายเลยจะได้หอมๆ ต่อไปก็นำเห็ดฟางที่เราล้างน้ำจนสะอาดแล้วนะคะ มาหั่นครึ่งแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็นำไปใส่ในกระทะได้เลย ใช้ไฟกลางนะคะ เทน้ำเปล่าลงไปสักหน่อยหนึ่ง การหั่นเห็ดจะทำให้เห็ดสุกง่ายนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็คนๆๆไปจนกว่าเห็ดของเราจะสุกนะจ๊ะ แล้วก็ตักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำ ต่อไปก็จะนำพริกสดหอมแดงกระเทียมมาคั่วให้สุกเลยค่ะ อยากให้สุกไวๆ แล้วก็ไม่ไหม้นะ เราก็จะใส่น้ำลงไปแบบนี้ เติมเกลือลงไปนิดหน่อย พอน้ำแห้งก็ได้พริกหัวหอมกระเทียมสีสวยๆแบบนี้แล้วจ้ะ ต่อไปก็นำมาตำได้เลยนะจ๊ะ ทีนี้แม่ฝนก็จะตำไปจนกว่าจะละเอียด เวลาตำใจเย็นหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่ากลัวพริกจะกระเด็นเข้าตา แม่ฝนโดนไปแล้วหนึ่งดอกจ้ะทุกคนจ๋า พอตำละเอียดเสร็จแล้วนะคะ แม่ฝนก็จะนำปลาที่เราแกะเอาไว้ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ตำให้ปลาเข้ากับพริกกระเทียมหัวหอมนะจ๊ะ พอตำเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปก็ใส่ เห็ดที่เราคั่วจนสุกแล้วลงไป ใครจะเอาไปอบก็ได้นะคะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน บ้านไหนไม่มีเห็ดฟางจะใช้เป็นเห็ดนางฟ้า หรือว่าเห็ดเข็มทองหรือเห็ดใดๆก็ได้เหมือนกัน ต่อไปก็ตำให้เข้ากัน และดูเหมือนครกจะเล็กไปนะคะ ต่อไปก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าประมาณ สองช้อนโต๊ะได้จ้ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำปลานิดนึงตัดความนัว แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปสักหน่อย ใครไม่ทานผงนัวก็ไม่ว่ากัน แล้วก็ตำให้เข้ากัน ใครอยากจะให้มีความเปรี้ยวเพิ่มหน่อย ก็ใส่น้ำมะนาวลงไปได้นะจ๊ะ ตามด้วยต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งที่เราซอยเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะแม่ฝนเทแล้วรู้สึกจะไม่ไหวต้องค่อยๆเกลี่ยลงไปแล้วล่ะเพราะว่าครกเล็กไปจริงๆแล้วแม่ฝนเคยใช้ครกใหญ่นะคะแต่ว่าครกใหญ่ยกยากมากๆเลยหนักไม่ไหวเลยเปลี่ยนมาเป็นไซส์เล็กแต่รู้สึกเหมือนว่าน้องจะไม่ค่อยเข้าใจปริมาณความหิวของแม่สักเท่าไหร่นะจ๊ะพอเสร็จแล้วก็คนๆให้เข้ากันค่ะได้หน้าตาแบบนี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลยทุกคนน่ากินมากๆเลยค่ะกลิ่นหอมจริงๆอยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะคะแล้วก็ทานคู่กับผักสดผักลวกได้หมดเลยโรยด้วยต้นหอมผักชีสักหน่อยหนึ่งจะได้ทำให้หน้าตาดีขึ้นสูตรนี้ใครยังไม่เคยลองลองไปทำดูนะคะทานข้าวได้เยอะมากๆเลยทุกคนจ๋าคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย